เวลาสตาร์ทมีเสียงดัง เครื่องไม่หมุน สตาร์ทได้แต่ไม่ติดนะครับผม กับ mitsubishi mirage นะฮะ กับอาการยอดฮิตของเขาเลยนะครับผม ล้อสตาร์ทรูดนะครับ นะฮะ หรือเรียกว่า flywheel นั่นแหละครับ แต่มันอยู่ในเกียร์ออโต้นะฮะ ถ้าเป็นในเกียร์ออโต้มันจะใหญ่หนากว่านี้นะครับ นี่เป็น พูดให้เห็นภาพก็คือจานสตาร์ทนะฮะ เฟืองมันรูดนะครับ นี่ครับ ล้มเลยนะฮะ ทำให้เวลาสตาร์ทแล้วมีเสียงดังครับ แล้วก็ เครื่องจะไม่หมุนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะรูด แต่สตาร์ทมันหมุน แต่มันไม่เกาะเฟืองนะฮะ ก็เลยทำให้รูดนะครับ แล้วก็มีเสียงดัง พบเจอบ่อยมากครับสำหรับ mitsubishi mirage แอททราจ แล้วก็พวกตระกูล CM40 นะครับ ฟันเฟืองชอบรูดนะฮะก็คือ วิธีการแก้ไขก็คือ เปลี่ยนตัวจานสตาร์ทใหม่กับ เอาให้ลงกลึงครับกับเฟืองให้นะฮะ ก็จะประหยัดหน่อยครับ โอเคครับผม